เบ้ยเบิ่งเบิ่งเพิ่นเบ้ยนั่งคักเนาะเท่ เบ้ยได้กระดิ่งใหม่เบ้ยเพิ่นน่ะ เก๊กอีก เบ้ยฟิวครับบ่โธ่เบิ่งเพิ่น โธ่เท่เพิ่นว่าเพิ่นรอคักอะเนาะบักคุยเอ้ยเบิ่งน่ะ โอ้ยบ่กระดิกนิ่งนิ่งโอ้ยจับมือแน่ เออนั่นนั่นแน่ จับมือแน่เออ นี่จับแน่จับมือแน่จับมือแน่ ขอจับมือแน่เออเออ รอรอคักแต่กระดิ่งไว้ นะจับมือแน่จับมือแน่ เฮ้ยอันนั้นแน่ โอ้โห เท่ เพิ่นว่าเพิ่นละเนาะ เด็กกระดิ่งไหมเพิ่นน่ะ โอ้โห โอ้โห รอแถววะ มามา มา เนอะเออที่แค้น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 โอ้ย รอคักเนาะมึง บุย บุย อันนั้น จับมือจับมือจับมือแน่ จับมือแน่ เออโอ้โห คักเล่นโตอีก นอนนะมึง